ำแว็กเงานะเคราตินกันเราจะสาวไปเลยนี่ใส่ทีละชั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จแล้วจะเงาเด้งเคราติน เคลือบแก้วนะคะ โอไปน้ำ สองสองก็สวยได้นะคะ ก็อบ อบไอ้น้ำพ่นด้วยสปานาโนนะ แว็ก เคลือบแก้วนะ แล้วยังไม่ได้บีบเลยนะ นี่เราก็เป่าแห้งนะแค่เป่าก็ยังเงาสวย นี่เราก็จะใส่ตัวบำรุงนะ เป็นอาหารผม กันความร้อนก่อนที่เราจะหนีบนะคะทุกคน แต่ถ้ามันเปียกอยู่หน่อยเราก็เป่า เป่าให้แห้งแล้วเราก็หนีบ ซอยสิจ้ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราก็จะมาซอยกันนะคะนี่เห็นว่าเงาไหม เคลือบแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาซอยกันนะคะอีแจมมันผูวันนี้ดิ อ่าวันนี้เราก็ อบ เคลือบแก้วพ่นสปานาโนเสร็จแล้วก็มาซอยจัดทรงค่ะ ลูกค้าจะเอาความยาวเท่าเดิม แล้วก็ ข้างหลังก็เป็นตัวตัวตัว วี ตัว ยู บอกไม่หมดไม่สวยเสมอกันหมด <laughs> แล้วก็นั่นเลยเอาไปปลายนี่ปลายเลิกแห้งแล้วเนาะ เพราะว่า เอาซอยทิ้งหลายรอบแล้ว นี่ก็ยกมาเลยสุดๆนะคะ นี่ล่างก็สวยไล่สวย นี่ก็ไล่เหมือนกันหมด เราจะซอยทีเดียวเลยโดยการที่ไม่ต้องแบ่งผม สวยปลายผิวๆยกแล้วซอยได้เลย ในด้านหน้าเราก็จะสไลด์ลึกหน่อย มัดได้อยู่แล้วนะ ด้านหน้าเราก็ กันโดนอย่างนั้นเลยดูลูกนี่เอา <laughs> แค่นี้เลยนะ โอเคนะ เราซอยผมแห้งเราจะชี้ได้ลูกค้าก็บอกได้นะจะไม่ซีเรียส นี่มันหนาเกินเราก็จัดให้มันผิวหน่อย แหมโดนอยู่เรื่อยแล้วออกเลย <laughs> เดี๋ยวกัน โอเค ด้านนี้แล้วออกมาด้านขวาแล้วมาด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายก็เหมือนกัน หนาเกินเราก็ยกขึ้นมาเลยซอย เห็นปะจะเหมือนสไลด์ไม่โกนเลย เราชอบกรรไกรฮะร้านนี้ซอยกรรไกรนะคะ ลูกค้าก็ชอบด้วย ชอบซอยกรรไกร นี่อยากนี่ <laughs> โกนเลยครับเอาข้างหน้าปลายงุ้มไหม หนีบงุ้มๆป่ะ
ไม่ต้อง
ไม่เอานะเอาตรงๆนี้นะ
แม่พอแล้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะรุ่นพอแล้ว เดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจร่มๆเดี๋ยวก่อน
พูดเนี่ยเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เห็นไหมคะเงาเด้งเลยสวยถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน เอายกหน้าขึ้นหน่อยปิดหน้าช่างช่างเห็นด้วยนี่โอเคก้มนิดนึง นี่สวยเลยผิวเห็นไหมเนี่ยนี่